ดีค่ะวันนี้มีเรื่องเล่านะคะ เช้าวันนี้ก็ไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็หลานก็ได้เพื่อนใหม่คนนึงหลานได้เพื่อนใหม่คนหนึ่งก็พามาเล่นที่บ้าน พอมาถึงบ้านแล้วก็ ย่าก็จะออกไปตลาดกับบีบีอ้อ
นี่ไนท์เพื่อนเบสเองครับ
ออกไป <laughs> ซื้อของที่ห้างหน้าบ้านสักหน่อย แล้วก็ พอไปถึง ใกล้ๆร้านสะดวกซื้อที่เปิดใหม่หน้าบ้านเนาะก็บอกบีว่าบีเลี้ยวขวาไปหน่อยแม่เคยเห็นดอกไม้ตรงนั้นจะไปถ่ายรูปดอกไม้ ก็ไปถ่ายรูปดอกไม้นะคะได้ดอกชวนชมสีชมพูมาเยอะเลยเคยแวะเข้าไปครั้งหนึ่งก็เจอนั่นแหละก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายก็ไม่มีใครมาวันนี้ก็ไปถ่ายถ่ายแล้วก็มีคนคนหนึ่ง หญิง ที่มีอายุเยอะกว่าย่าอ้วนเอง10 ปีนะคะ10 หรือ 11 ปีนี่แหละ ก็มาทักว่าชอบรูปดอกไม้เหรอเอาไปปลูกไหมอุ๊ยดูท่าทางใจดีมากเลยพอดูหน้าคลับคล้ายคลับคลา ว่าจะเป็นคุณหมอคนหนึ่งที่เคยทำงาน ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนที่รู้จักกันนะคะแต่ว่าก็ไม่กล้าทักเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่าท่านอาจจะจำเราได้หรือเปล่า แล้วก็ไม่มั่นใจก็เลยพอถ่ายดอกไม้เสร็จท่านก็ถาม ท่านก็บอกว่าเนี่ย ที่ตรงเนี้ยที่ถัดจากดอกไม้น่ะมันเป็นป่าแล้วก็บอกว่ามีบ้านสองหลังเนี่ยมองแทบจะไม่เห็นหลังคาเห็นไหมเราก็มองไม่เห็นจริงแต่มองดูดีๆก็เห็นมีหลังคาอยู่นะคะบอกว่าบ้าน เจ้าของเดิมอะ ซื้อตรงเนี้ยแกก็ซื้อเมื่อ40กว่าปีมาแล้วเจ้าของเดิมก็ แยกทางกันแล้วก็ คนหนึ่งก็ไปอยู่อเมริกาคนหนึ่งก็อยู่ที่ไทยแล้วก็ขายให้คนใหม่คนใหม่ก็ไม่มาดูแลเขาก็มาขโมยของอะไรไปว่างั้นทีนี้แกก็ถามว่าจะมาซื้อไหมก็บอกว่าโอ้ไม่มีตังค์หรอกค่ะแถวนี้คงจะหลายล้าน แล้ว แกก็บอกว่า เราก็ไม่มีเวลาดูแลเนี่ยคุณลุงแกก็ปลูกดอกไม้ จะเอาไปปลูกไหม เราก็มัวแต่ทำงานที่คริสเตียนไงทีนี้มั่นใจ 100% เลยก็เลย ทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนใช่ไหมคะเขาก็บอกใช่ค่ะก็เลยเอ่ยชื่อแกใช่คุณหมอนี่นี่ไหมคะขอไม่เอ่ยชื่อตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะยังไม่ได้ขออนุญาตเนาะเขาบอกแกก็ ดวงตาเป็นประกายบอกใช่ค่ะก็โผล่เข้ามากอดเลยนะคะคือท่านก็อยู่ในชุดนอนเราก็อยู่ในชุดที่เต็มไปด้วยเหงื่อเพราะว่าเพิ่งไปเดินออกกำลังกายมาเนาะ ท่านก็ถามว่า เธอเป็นใครนะเธอทำแผนกอะไรเหรอก็บอกไปแล้วในที่สุดท่านก็จำได้เพราะตอนนี้ท่านก็ใกล้80แล้วนะอีกปีหนึ่งก็80แล้วนะคะก็บอกว่า ท่านก็เล่าเรื่องราวนะคะ เรื่องราวที่ได้มารู้จักกับพระเจ้า ท่านก็บอกว่าได้ส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนของครูทวี ซึ่งเราก็รู้จักครูทวีนะคะ ที่อยู่ใกล้กับพระคริสตธรรม ตอนนั้นเรียกว่าพระคริสตธรรมกรุงเทพหรือว่าพระคริสตธรรมหมอเฮนรี่เนาะสมัยก่อนหมอเฮนรี่เป็นผู้บุกเบิกนะคะ ท่านส่งลูกไปเรียนที่นั่น ก็เลยได้รู้จักพระเจ้ากับคุณครูทวี ซึ่งเป็นเจ้าของ แล้วก็ท่าน ศาสนาจารย์จรุนวิชัยดิษฐ์ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็ดีใจก็เลยเรียกเข้าไปนั่งคุยที่ในบ้าน แล้วก็ขอแลกเบอร์แลกอะไรกัน แล้วท่านก็บอกว่า โอ๊ยทำไมพระเจ้าแสนดีอย่างนี้ทำไมพระเยซูแสนดีอย่างนี้ เนี่ยรู้ไหม หมอไม่ได้ไปโบสถ์มา5 ปีแล้วเพราะหมอไม่ขับรถแล้วก็อยู่ในเนี้ยลูกก็ทำงานอยู่ในเมือง ก็ไม่มีเวลาพาไป ก็เห็นโบสถ์อยู่ตรงโน้นน่ะ แต่ไม่ได้ไป ก็เลยบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าเนี่ย เรามีโบสถ์อยู่ใกล้ๆนี่เอง แกก็ดีใจมากก็เลย บอกว่าวันอาทิตย์นี้จะรับไปโบสถ์ด้วยกันนะคะ ที่ปากซอย 14 นี่เองแกดีใจมาก แกบอกว่าเดินไปก็ได้ เดินไปก็ถึงใช่ไหมใช่ แต่ไม่ต้องเดินหรอกเดี๋ยว ครั้งแรก มารับก่อน พาไปรู้จักที่ก่อน แล้วก็วันต่อไปจะเดินไปก็ได้ หรือจะให้รับก็ได้ เพราะว่า ก็เป็นทางผ่านอยู่แล้ว ระหว่างบ้านของเรากับบ้านของหมอเนี่ย ก็ต้อง ผ่านบ้านหมอถึงจะออกไปซอย 14 ได้นะคะ ก็ดีใจมากก็เป็นเรื่องเล่าที่ขอบคุณพระเจ้านะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณมากค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ